โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลแห่งแรกในเอเชีย ที่ได้รับการรับรองคุณภาพระดับสากล ด้วยมาตรฐาน เจ ซี ไอ ด้วยขนาด ห้าร้อยแปดสิบ เตียง พร้อมดูแลผู้ป่วยวิกฤต หรือผู้ป่วยหนักด้วยแผนก ไอ ซี ยู ขนาด ห้าสิบสี่ เตียง ถือเป็นสัดส่วน หนึ่งต่อสิบเอ็ด โดยดูแลผู้ป่วยวิกฤตกว่า หนึ่งหมื่น รายต่อปี
ลักษณะการเข้ารับบริการของคนไข้ใน ไอ ซี ยู แตกต่างจากที่รับจากแผนกอื่นๆในโรงพยาบาล คือเป็นการรับความช่วยเหลือในสถานการณ์ความเจ็บป่วยรุนแรงฉุกเฉินที่อาจถึงแก่ชีวิต ดังนั้นเวลาจึงเป็นสิ่งที่มีค่า และความเชี่ยวชาญในการให้บริการและความพร้อมจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและขาดไม่ได้
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แบ่งการดูแลผู้ป่วยหนักออกเป็น ไอ ซี ยู หนึ่ง ดูแลผู้ป่วยหนักโรคทางอายุรกรรม ไอ ซี ยู สอง ดูแลผู้ป่วยหนักหลังผ่าตัดและผู้ป่วยหนักทางระบบประสาทและสมอง ไอ ซี ยู สาม ดูแลผู้ป่วยหนักเด็กและผู้ป่วยหนักทางสูตินรีเวช ไอ ซี ยู สี่ ดูแลผู้ป่วยหนักเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ทีมแพทย์ประจำแผนกผู้ป่วยหนักเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษเวชบำบัดวิกฤตได้รับ American Board of Critical Care Medicine จากสหรัฐอเมริกา ทำงานร่วมกับแพทย์สหสาขา อาทิ แพทย์โรคหัวใจ แพทย์ระบบประสาทและสมอง แพทย์โรคไต และศัลยแพทย์ เพื่อให้การช่วยชีวิตผู้ป่วยครอบคลุมทุกส่วนที่สำคัญต่อชีวิต นอกจากทีมแพทย์แล้ว ทีมสหวิชาชีพอื่นๆ ที่มีบทบาทในการให้การดูแลผู้ป่วยทั้งหมด ได้รับการอบรมการดูแลผู้ป่วยวิกฤตมาโดยเฉพาะ ประกอบด้วยพยาบาลผู้เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยภาวะวิกฤต พยาบาลผู้เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ ดูแลผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ป่วยภาวะวิกฤตจำเป็นต้องได้รับยาเพื่อช่วยชีวิตหลายขนาน ซึ่งอาจมีปฏิกิริยาต่อกัน รวมถึงต้องปรับขนาดของยาตามการทำงานของไตหรือตับเภสัชกรประจำห้อง ไอ ซี ยู จึงมีบทบาทสำคัญในการร่วมวางแผนการบริหารยากับแพทย์ให้กับผู้ป่วยแต่ละรายอย่างใกล้ชิด ผู้ป่วยหนักในห้อง ไอ ซี ยู ต้องได้รับการทำกายภาพบำบัดที่แตกต่างจากผู้ป่วยโดยทั่วไป ที่นี่มีนักกายภาพบำบัดที่ได้รับการอบรมเพื่อให้การกายภาพบำบัดให้เหมาะกับผู้ป่วยหนักโดยเฉพาะ
เป็นความมุ่งมั่นของหน่วยเราที่จะให้บริการที่มีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้โดยการเตรียมความพร้อมทั้งด้านอุปกรณ์การแพทย์ เทคโนโลยีที่ได้มาตรฐานและทันสมัย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมความพร้อมในด้านบุคลากร ที่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยหนักโดยเฉพาะ และสามารถตัดสินใจได้ดีภายใต้สถานการณ์กดดัน ไอ ซี ยู ของเราเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เคยปิดตั้งแต่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก่อตั้งมากว่า สามสิบ ปี และจะขยายบริการต่อไปเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละประเภท นอกจากห้องมาตรฐานแล้ว ยังมีห้องมาตรฐานแบบที่มีบริเวณพักผ่อน และห้องน้ำส่วนตัวสำหรับญาติอยู่ภายในห้องพักผู้ป่วย และห้องแบบ negative pressure สำหรับป้องกันการแพร่กระจายของผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ และห้องแบบ positive pressure สำหรับผู้ป่วยภาวะภูมิคุ้มกันต่ำที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงกว่าปกติ และเพื่อให้แพทย์สามารถแจ้งอาการและวิธีการรักษาให้กับญาติผู้ป่วยได้ทราบอย่างใกล้ชิด สามารถพูดคุยได้ที่ห้องประชุมภายในบริเวณ ไอ ซี ยู ได้อย่างเป็นส่วนตัว ทั้งนี้ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ยังมีแผนกเวชศาสตร์การเคลื่อนย้าย ทำงานประสานกับแพทย์แผนกผู้ป่วยวิกฤต ให้บริการเคลื่อนย้ายรับและส่งผู้ป่วยทั้งในและต่างประเทศอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่นี่จึงเป็น one stop service ของผู้ป่วยหนักขั้นวิกฤต ประสบการณ์ที่สั่งสมคือหัวใจของการรักษา โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์